ไม่ล้ำหน้าแต่ไขว่คว้าง่าย นี่คือสโลแกนที่ผมคิดให้กับ Line Up ที วี Sony ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือแผนในการที่จะผลิตทีวีออกมาจำหน่ายของ Sony ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับเขาออก line up มาแล้วนะครับ ปีนี้ Sony จะปล่อย Master Series มา สอง รุ่นมีทั้ง แปด เค และ โฟร์ เค จะใช้ชิป XR นะชิปตัวใหม่ที่ชื่อว่า XR ความสามารถมากมายนะครับ โอ เอส เปลี่ยนจากตัวของ Android ที วี โอ เอส เปลี่ยนเป็น Google ที วี โอ เอส พร้อมกับบริการที่ชื่อว่า BRAVIA Core นะครับ บริการสตรีมมิ่งที่เอาค่ายหนังใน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 มือของตนนะครับ มารวมกับบริการการเช่าจากสตูดิโออื่น ในรูปแบบที่ พิเศษกว่าสตรีมมิ่งเจ้าอื่นนะครับ และฟีเจอร์พิเศษอีกมากมายนะครับ เราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กับสโลแกนที่เขากับคอนเซ็ปต์ที่เขาประมาณว่า Play has no limit สำหรับ Sony ปีนี้เขาจะมีจะไม่มี limit กันขนาดไหนนะครับ สักครู่มาเจอกันครับ สวัสดีครับ ผม pek นครนะครับ เจ้าของช่องนี้ pek นคร pek นอหนูคอควายรอเรือนะครับรวมถึงเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง ทุกปีผมจะทำ line up ทีวีนะครับ และที่ทำไปแล้วคือ line up ที วี แอล จี นะครับ วันนี้มาเจอกับ line up ที วี Sony กันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ คลิปจะได้กระชับ ที่ Sony นะครับจะปล่อยตัวของ Master Series Master Series ตัวล่าสุดของ Sony จะเป็นของ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปีนี้ Master Series ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ เหมือน Master Series จะไม่ได้ปล่อยออกมานะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Master Series มาอีกครั้งหนึ่งครับ กับตัวของตัวท็อปเลยนะครับ คือตัว Z เก้า เจ นะครับรุ่นของ ทีวี Sony ปีนี้จะเป็น J นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็น H นะครับ ดีเรียกง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็คือ ตัวของ Z เก้า เจ นะครับ จะเป็น แปด เค led tv นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ แปด เค led tv นะครับ เป็น Master Series ที่จะมา Replace แทนตัวของ Z เก้า เจ ซี เก้า เอ้ย ซี แปด เอช นะครับ มา มา มาแทนตัวของ ซี แปด เอช เอ๊ะ ซี แปด เอช มันของรุ่นปี สองพันยี่สิบ แต่เมื่อไม่เข้าไทยนะครับ ความสามารถอะไรบ้างที่เขาที่เขาเพิ่มเข้ามาขอบบางนะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับ เป็น FALD Full Array Local Dimming มีโหมด X Y Angle มุมมองกว้างเป็นพิเศษ มีโหมด X Anti Reflection นะครับ ป้องกันการสะท้อนดีเป็นพิเศษนะครับ รีโมทเป็นอลูมิเนียม มีไฟเซ็นเซอร์วัด แสงนะครับ วัดแสงและวัดสีนะครับ มีเพิ่ม tweeter จาก สอง ตัวไว้บนไว้ที่ขอบบนนะครับ แล้วก็ ลำโพงซับวูเฟอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ขนาดจอ เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า มี HDMI สองจุดหนึ่ง สาม พอร์ต เสียง Atmos และมาพร้อมกับความสามารถ สาม ดี Surround นะครับ สาม ดี Surround Upscale ตัวนี้แน่นอนครับ ใช้ชิปตัวท็อปสุดของตัว โซนี่เขานะครับตัว เอ็กซ์ อาร์ Pro นะครับจะตัว เอ็กซ์ อาร์ Pro Master Series นะครับใครที่ไหวก็ลองดูแล้วกันนะครับราคาคงมหาวนแล้วนะครับแต่ว่านี่คือการกลับมาอีกครั้งของ Master Series ปีนี้นะครับ ต่อไป นะครับ เป็น Master Series แบบ โฟร์ เค บ้างครับเมื่อกี้เป็น Master Series แบบ แปด เค นะครับตอนนี้จะเป็นแบบ Master Series แบบ โฟร์ เค นะครับ Master Series โฟร์ เค ของ Sony ก็คือตัวรุ่น A เก้าสิบ เจ นะครับเป็น OLED Master Series นะครับมาทดแทน เอ เก้า จี อ๋อตรงนี้แหละครับที่ที่ที่ผมบอกว่า ปี สองพันยี่สิบ ไม่มีนะครับเพราะตัวของ รหัสรุ่นปี สองพันยี่สิบ มันจะต้องเป็น เอ เก้า เอช นะครับแต่ตัวนี้มาทดแทน เอ เก้า จี เพราะเพราะว่า Master Series ตัวที่เป็น OLED ปี สองพันยี่สิบ ของ Sony ไม่มีนะครับใช้ชิป เอ็กซ์ อาร์ Pro เหมือนกันนะครับ ขนาดจอสูงสุด แปดสิบสาม นิ้วเดี๋ยวผมมากลับมาย้ำอีกครั้งนะครับขนาดจอสูงสุด แปดสิบสาม นิ้วแต่จะมีขนาด ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า นะครับให้เลือกด้วยนะครับ ขอบแบนบางนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับสำหรับขนาดจอ ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า นะครับอ่าส่วนของตัว แปดสิบสาม เนี่ยก็จะเป็นขอบจออีกแบบหนึ่งครับตำแหน่งขามีทั้งหมด สาม จุดนะครับแต่ไม่ใช่จุดตรงกลางเป๊ะสำหรับรุ่น แปดสิบสาม เพราะว่าขนาดจอใหญ่นะครับตรงกลางเป๊ะมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว เอ่อแล้วก็ สอง จุดสำหรับรุ่น ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า นะครับ ปรับความสูงได้นะครับเพื่อรองรับ soundbar รีโมทเป็นอลูมิเนียมวัดสีและแสงได้ นะครับ ตัวเสียงใช้ Acoustic Surface นะครับอ๋อตรงนี้เดี๋ยวผมกลับไป บอกความสามารถของตัว เอ็กซ์ อาร์ Pro หน่อยนะครับตัวของชิปของเขาตัวของ เอ็กซ์ อาร์ Pro ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของการทำ Ambient Optimize นะครับ ก็คือการที่มันจะสามารถวัดแสงบรรยากาศวัดสีแสงบรรยากาศรอบๆตัวของทีวีแล้วปรับภาพของทีวีให้เข้ากับบรรยากาศและก็คมชัดที่สุดมาพร้อมระบบเสียง Dolby Vision นะครับมีฟังก์ชัน AirPlay ทู และระบบเสียงมีอยู่สองตัวที่แยกกันนะครับคือสิ่งที่เรียกว่า Acoustic Multi Audio สำหรับจอที่เป็น แอล ซี ดี และ Acoustic Surface Audio Plus นะครับสำหรับตัวที่เป็น OLED นะครับ มีสิ่งที่เรียกว่า เอ็กซ์ อาร์ Motion มีสิ่งที่เรียกว่า เอ็กซ์ อาร์ Smooth และ เอ็กซ์ อาร์ Contrast โดย เอ็กซ์ อาร์ Contrast เป็นเป็นสามระดับด้วยกันนะครับ มีตัวของถ้าท็อปหน่อยก็จะเป็นระดับก็เรียกว่า เอ็กซ์ อาร์ Contrast สิบห้า นะครับเวลาท่านไปซื้อท่านก็ลองถามเขาดูแล้วกันครับ ระดับกลางคือ เอ็กซ์ อาร์ Contrast สิบ นะครับระดับต่ำสุดจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ Contrast ห้า นะครับ แล้วก็ถ้า ไม่มีก็จะเป็นตัวของตัวอื่นนะครับแล้วก็ตัวของ เอช อาร์ ตัวของ A เก้าสิบ เจ เนี่ยเขาจะใช้ตัวของ เอ็กซ์ อาร์ OLED Pro นะครับส่วนของ แปดสิบ เจ เนี่ยเขาจะใช้ตัวของ เอ็กซ์ อาร์ OLED นะครับก็คือตัวชิปของ เอ เก้าสิบ เจ ที่พูดไปเมื่อกี้ใช้ตัวชิปที่เรียกว่า เอ็กซ์ อาร์ OLED นะครับ และก็ระบบเสียงหนึ่งนะครับที่จะติดมาด้วยนะคือสิ่งที่เรียกว่า เอ็กซ์ อาร์ สาม ดี Surround เออ XR Surround with สาม ดี Surround นะครับ Up Scale เสียงจาก สอง หรือ ห้าจุดหนึ่ง ให้มาเป็น ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ได้นะครับ โดยต้องเป็นรุ่นที่ลำโพงรองรับ นั่นแหละครับ นั่นคือ สิ่งที่เรียกระบบเสียงผมเลยย้อนกลับไปนะครับ ตัวของ A เก้าสิบ เจ มาพร้อม Acoustic Surface Audio นะครับ Plus ก็คือตัวของสำหรับ OLED นะครับ มาพร้อม BRAVIA Core แบบ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ แล้วก็คอย สิบ ฟิล์มเครดิต คืออะไรครับ คือตัวของ BRAVIA Core ที่พูดถึงเนี่ยเขาจะแถมมากับทีวีที่เราซื้อนะครับ รุ่นอื่นไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรแต่รุ่นนี้ระบุมาแล้วนะครับ ถ้าท่านซื้อรุ่น A เก้าสิบ เจ ไม่ว่าจอขนาดไหนนะครับ ท่านจะได้ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ก็คือดูฟรี ยี่สิบสี่ เดือน พร้อมกับเครดิตในการเช่าหนังจากค่ายอื่น สิบ นะครับ สิบ ฟิล์มเครดิตก็น่าจะเป็น สิบ เรื่องนะครับ ท่านก็ได้สิทธิ์ตรงนั้นไปนะครับ เพราะจ่ายเยอะแล้วนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ของ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มา สองจุดหนึ่ง ให้มา สอง พอร์ตนะครับ และก็ตัวของการ calibrate ให้ทั้ง Certify ของ Netflix นะครับ ตัวของ IMAX Enhanced นะครับ แล้วก็มีตัวของ Calman นะครับ Calman นะครับ ใช้ได้ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปว่าที่ผมจะมาย้ำเน้นหน่อยนึงคือตัว A เก้าสิบ เจ นี่ ตัวของ เอช ดี ที วี Test ให้เป็น ทีวีที่ดีที่สุดของ ซี อี เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเขาพิจารณาจากอะไรพิจารณาจากนี้ ถ้าอ้างอิงกลับไปที่ตัว แอล จี OLED นะครับ ตัวของ OLED ตัวท็อปของ แอล จี ปีนี้จะเป็นตัวที่เรียกมันว่า OLED Evo คือมันจะมีความสว่างเป็นพิเศษนะครับ แต่ ตามที่ตามที่รู้กันนะครับ ผู้ผลิต OLED นะครับ ส่งให้กับยี่ห้ออื่นด้วยก็คือ แอล จี นะครับ เจ้าของเทคโนโลยีเองนะครับ มีเทคโนโลยี OLED แบบความสว่างสูง แต่ตัวของรุ่นที่เป็น G นะครับ ที่บอกว่าจะใช้ตัวของเทคโนโลยี OLED Evo นะครับ ขนาดจอสูงสุดของเขาแค่ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วนะครับ แต่ของ Sony ตัวของ Master Series นี้จะเป็น OLED ที่มีความสว่างสูงเป็นพิเศษนะครับ แต่ ขนาดจอทำได้สูงสุดถึง แปดสิบสาม นิ้วนะครับ ทาง เอช ดี ที วี Test ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า Sony ต้องมีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าคนอื่นนะครับ ในการที่จะเอาจอ แปดสิบสาม นิ้วที่เป็นโอ น่าจะเป็นแค่ OLED ธรรมดามาทำให้สว่างเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ออก กล้าที่จะเสนอสินค้าที่หน้าจอขนาด แปดสิบสาม นิ้วมาที่ ตัวของ Master Series มาต่อกันที่ รุ่นที่เป็น The Best ของปี สองพันยี่สิบ สำหรับ Sony นะครับ ก็คือตัวของ ซีรีส์ เอ แปดสิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมากับชื่อ A แปดสิบ เจ นะครับ เป็น โฟร์ เค OLED นะครับ มาแทน A แปดสิบ เอช ที่ได้ที่ผมให้เป็นทีวีตัวที่ดีที่สุดนะครับ ในภาพรวมนะครับ ที่ขายอยู่ในเมืองไทยปีนี้นะครับ เขาเป็นรองแค่ตัวของ เอส แซด สองพัน ของตัว Panasonic แต่เหมือน เอส แซด สองพัน ไม่ไม่เห็นจะเข้าไทยนะครับ ตัวของ A แปดสิบ เจ นะครับ จะมาแทน A แปดสิบ เอช ใช้ตัวของ ชิป XR Picture นะ Picture นะครับ ก็คือชิป XR มีรีโมทธรรมดานะครับ ไม่มี Color Sensor ช่วย ช่วยในการปรับสีตอนที่เซตจูนตัวของ Ambient Optimize ก็คือจอคือตัวรีโมทของเขาไม่มีวัดสีนะครับ แต่น่าจะมีวัดแสงนะครับ เพราะ จูน Ambient Optimize ได้นะครับ ใช้การออกแบบแบบ Flat Surface เหมือน Z เก้า เจ นะครับ แต่ไม่บางเท่า อ่า ประมาณนี้ก็คือมองสวยงามคล้ายตัว Master Series นะครับ แต่ไม่บางเท่า ขาตั้งมี สาม จุดนะครับ มีตัวของ Acoustic Sound อ่า Audio Plus นะครับ ก็คือตัวเสียง XR สูงสุดของเขานะครับ HDMI สองจุดหนึ่ง ให้มา สอง พอร์ต มีขนาดหน้าจอ ห้าสิบห้า หกสิบห้า และ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอ่อลุดลองมาจาก Master Series ก็เป็น OLED ธรรมดา ตัวท็อปนะครับของ Sony ทีนี้มาถึงตัวของ พระก็เรียกอะไรนะ ตัวท็อปของตัวที่เป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียม แอล อี ดี แล้วกันนะครับ ตัวที่เราพูดถึงมาเมื่อกี้มันเป็น OLED นะครับ ตัว เก้าสิบ เจ และ แปดสิบ เจ นะครับ เอ็กซ์ เก้าสิบห้า เจ นะครับ จะเป็น โฟร์ เค แอล อี ดี ที วี ใช้ XR Picture เหมือนกันนะครับ มี XR Contrast นะลดเป็น สิบ เพราะฉะนั้น ที่กล่าวถึงมาทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ Z เก้า เจ นะครับ Z เก้า เจ ตัวของ A เก้าสิบ เจ A แปดสิบ เจ ชุดนั้นจะใช้ XR นะครับ Contrast ระดับ สิบห้า หมดนะครับ แต่พอตัวของ เก้าสิบห้า นะครับ ลดมาเป็น XR Contrast สิบ นะครับ เป็น Full Array Local Dimming บวก IMAX Enhanced มี เอช วาย มี Anti Reflection นะครับ ยกเว้นขนาด แปดสิบห้า นะครับ จะไม่มีตัวของ Anti Reflect นะครับอมองคล้าย Master Series เหมือนกันนะครับ ก็คือออกแบบขอบคล้ายๆ Z เก้า เจ นะครับ มาพร้อมรีโมทอลูมิเนียมมีแสงนะครับ แล้วก็ หกสิบห้า ขาตั้ง สอง จุด เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า ขาตั้ง สาม จุด มีตรงกลางนะครับ แล้วก็มี การ Certify Netflix IMAX Enhanced และมี Command นะครับ และที่พิเศษหน่อยหนึ่งครับ รุ่น X เก้าสิบห้า เจ จะตัวท็อปของ แอล อี ดี โฟร์ เค จะไม่มีขนาดจอ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ จะเริ่มที่ขนาดจอ หกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ มีขนาดจอ ห้าสิบห้า ไม่มี หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า นะครับ มี สาม ขนาดให้เลือกสำหรับท็อปของ แอล อี ดี โฟร์ เค มาถึง ตัวแทนของรุ่นยอดฮิตปีนี้นะครับพี่ X เก้าสิบ เจ เข้ามาแล้วนะครับ จะมาแทน X เก้าสิบ H หรือ X เก้าพัน H ที่บ้านเรานั่นแหละครับ เป็น โฟร์ เค led tv นะครับ ตัวดีมีรางวัลของ What Hi-Fi ผมเขียนไว้ ใช้ XR Picture ยังใช้เป็นชิปของ XR Picture เหมือนรุ่นท็อปนะครับ ขนาด ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้า และ เจ็ดสิบห้า นะครับ Flush Surface Design ขอบบางนะครับ เป็น FALD นะครับ Backlight เป็น Full Array Local จะไม่มีขาตั้ง สอง จุด รุ่น ห้าสิบ มีจุดเดียวนะครับ ขนาดจอ ห้าสิบ มีจุดเดียวนะครับ อันอื่นมี สอง จุดนะครับ หรือว่า สอง ระดับ อ่าลองไปดูอีกที รีโมทเป็นแบบธรรมดา XR Contrast ลดเป็นแบบ ห้า นะครับ XR Contrast ต่ำกว่าตัวของ เก้าสิบห้า ไม่มี XY ไม่มี Anti Reflect นะครับ HDMI สองจุดหนึ่ง มา สอง พอร์ตเหมือนปีนี้ครับรุ่นปีนี้ <coughs> รุ่นถัดมาครับ รุ่นรองลงมาคือ X แปดสิบห้า เจ โฟร์ เค led tv นะครับ ชิปลดเป็นตัวของ เอช วัน จากรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ Backlight เป็น เอท Light นะครับ ก็คือ Backlight ไม่ใช่ Full Array Local Dimming แล้ว XR Contrast ไม่มีนะครับ เล่นเสียง X Balance นะ เอช ดี อาร์ ยังอยู่นะครับ เอช ดี อาร์ ยังอยู่ครบ Dolby Vision อ่าเป็นตัวสูงสุดของเขานะครับ แต่ ถ้า Backlight เป็น Edge เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ และ XR อยู่ครบไม่มีผลขาตั้ง สอง จุดนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ ห้าสิบ นิ้วก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Native เป็น ร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้ Native ยังเป็น ร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ และก็ แปดร้อย Motion การแทรกเฟรมไปได้สูงสุดถึงที่ แปดร้อย ขนาดหลากหลายที่สุดนะครับ ก็คือเหมือนจะ กะกินตลาดแบบเต็มที่เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ของโซนี่นะครับ ขนาดไล่ตั้งแต่ สี่สิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบห้า อย่าลืมนะครับ ขาตั้ง สอง จุดเริ่มที่ ห้าสิบห้า นะครับ Certified Man ด้วยนะครับ แล้วก็เสียง Dolby Atmos X Balance HDMI สองจุดหนึ่ง ให้มา สอง พอร์ต ฟังอีกครั้งครับ X แปดสิบห้า เจ รุ่นที่จะมาปลายปีนี้นะครับ มี HDMI แล้วนะครับ ให้มา สอง พอร์ต เป็น Native ร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ มาที่ รุ่นสุดท้ายนะครับ ที่จะกล่าวถึงนะครับ ก็คือตัวของ X แปดสิบ เจ นะครับ โฟร์ เค led tv นะครับ ใช้ชิป เอ็กซ์ วัน เหมือนตัว X แปดสิบห้า นะครับ และ ดีไซน์เปลี่ยนเป็นแบบธรรมดานะครับ ก็ธรรมดาหน่อยนะครับ และ Native นะครับ refresh หน้าจอลดเป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แทรกเฟรมได้สูงสุด สองร้อย เฮิร์ตซ์ HDMI สองจุดหนึ่ง ให้มา สอง พอร์ต มีเสียง Atmos มีขาตั้ง สอง จุดตั้งแต่ขนาด ห้าสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ขนาดจอไล่ตั้งแต่ สี่สิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้า และก็ เจ็ดสิบ อ่า X แปดสิบเอ็ด เจ เจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ เจ็ด อ่ะ ผมจดมาไม่ครบนะครับ ก็คือขนาดจอนั่นแหละครับ สี่สาม ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบ นิ้ว น่าจะ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นตัวของ เอ็กซ์ แปดสิบ ไฮไลท์ของตัว เอ็กซ์ แปดสิบ คืออะไรครับ Native ลดลงนะครับ เป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่นะครับ แต่นะครับ มี HDMI สองจุดหนึ่ง มาให้ สอง พอร์ตนะครับ และผมลองลองไปค้นข้อมูลดูณปีนี้นะที่วางจำหน่ายกันอยู่นะครับ หกสิบห้า เอช แปดพัน เอช นะครับ ตอนนี้วางขายกันอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท นั่นหมายความว่าตัว เอ็กซ์ แปดสิบ เจ เมื่อเข้าไทยนะครับ ราคาก็คงจะอยู่แถวนี้ก็คือ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท โยงกลับมาว่า ต่อไปนะครับ ทีวีที่ หกสิบห้า นิ้วที่ราคาไม่ถึง สามหมื่น บาท จะมี HDMI สองจุดหนึ่ง นะครับ โดย โซนี่ จะเป็นผู้นำในการ ยืนยันว่าตัวเองจะมีรุ่นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นยี่ห้ออื่น จะตามไหม ถ้าไม่ตาม อาจจะ เรื่องของยอดขายคงจะนั่นแหละครับ ก็คงต้องมาปรับอะไรกันหรือเปล่านะครับ นี่คือสิ่งที่ โซนี่วางเกมเอาไว้ในการที่เขาบอกว่า play not limit นะครับ เห็นไหม play not limit ก็คือการเล่นกับตัวของ พี เอส ไฟว์ นะครับ ที่จะเข้าบ้านเราวันที่ ยี่สิบสอง นี้เริ่มจองแล้วนะครับ เนี่ยก็ก็คงจะเกลื่อนตลาดแล้วครับปลายปี ที่จะเล่นกับตัวของ พี เอส ไฟว์ ดังนั้น ถ้าจะให้สรุปกันนะครับ อย่างนี้คือ ถ้าในระดับเริ่มต้นนะครับ ในระดับเริ่มต้นถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่า โซนี่ จะดีจริงนะครับ ให้ HDMI สองจุดหนึ่ง มาที่รุ่นนี้ เอ็กซ์ แปดสิบ เจ จริง หรือ X แปดพัน เจ เนี่ยแหละครับ จริงนะครับ เราต้องมาเข้าใจก่อนว่าตัวของ พอร์ต HDMI สองจุดหนึ่ง เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์หลักของเขาก็คือการคิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองคอเกมนะครับ ซึ่งเทรนด์ของการเล่นเกมมันจะเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะครับ ของคนยุคใหม่ สเปคหลักของเขาที่จะมีส่วนช่วยมากๆในเรื่องของ HDMI สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือเรื่องของ วี อาร์ อาร์ Variable Refresh Rate นะครับ ที่จะต้องรองรับไปได้สูงสุดถึง โฟร์ เค ทับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โฟร์ เค ทับ หนึ่งร้อยยี่สิบ และตรงตรง แปด เค เราเราไม่ต้องพูดถึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวของ เอ็กซ์ แปดสิบ เจ นะครับ ตัว Native ของเขาลดลงมาเป็นที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ การที่จะดัน frame rate ของเขาไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยมันคงจะยากลำบากและก็คงอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ ตรงนี้จะได้มานะครับ ถ้าเกิดว่าตัวของหน้าจอนะครับ refresh rate เขาต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ในการที่จะเป็นใช้เป็นคุณสมบัติของ สองจุดหนึ่ง ให้มันเต็มสเปคจึงค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับถึงแม้เหมือนกับว่าว่าได้มาก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ประโยชน์ที่ได้จริงๆของตัวรุ่นต่ำๆนะครับ คือถ้าแค่มี อี เอ อาร์ ซี นะครับ แล้วก็เปิด เอ แอล แอล เอ็ม ให้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ถ้า ทาง รุ่นไหนใส่ HDMI สองจุดหนึ่ง มานะครับ สเปคต่ำสุดที่ควรจะเลือกก็คือตัวของ Native ต้องเป็น หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้สรุปกันสำหรับ line up ของ ที วี โซนี่ ในรุ่นที่น่าสนใจจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน งบจำกัดจริงๆนะครับ ตัวต่ำสุดที่แนะนำให้ถอยนะครับ ก็คือตัวของ เอ็กซ์ แปดสิบห้า เจ นะครับ ไม่ว่าท่านจะเลือก ระดับตัวของขนาดหน้าจอเท่าไหร่นะครับ แต่ต่ำสุดนะครับ ถ้าไหวนะครับ แนะนำนะครับที่ เอ็กซ์ แปดสิบห้า เจ นะครับ อันนี้เผื่อท่านจะเล่นเกมด้วยนะครับ เผื่อท่านที่จะเล่นเกมด้วย หรือยืนดูหนังก็แล้วแต่นะครับ อาจจะดู เอช เอฟ อาร์ เป็นบางเรื่องนะครับ ในอนาคตถ้าเขามีอะไรเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะ Native ก็เป็น หนึ่งร้อย นะครับ และได้ใช้คุณสมบัติของตัว HDMI สองจุดหนึ่ง แบบจริงๆจังๆนะครับ ส่วน ระดับถัดไปนะครับสำหรับเกรดพรีเมียมนะครับ เกรดพรีเมียมปีนี้ผมขอดันตัวของ เอ็กซ์ เก้าพันห้า นะครับ เอ็กซ์ เก้าพัน กับ เอ็กซ์ เก้าพัน เจ กับ เอ็กซ์ เก้าพัน เอช เนี่ยแทบคุณสมบัติแทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ยกเว้นตัวของชิปใหม่ที่เป็นตัวของ XR แล้วก็มีตัวของ XR Contrast เพิ่มเข้ามาคิดว่าความสว่างคงจะ สวยงามกว่านะครับ สวยงามกว่า แต่ถ้าเกิดว่าในขณะที่ท่านจะซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวของ เอ็กซ์ เก้าพัน เอช กับตัวของ เอ็กซ์ เก้าพัน เจ นี่ราคาไม่ต่างกันเยอะเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ถอย เอ็กซ์ เก้าพัน เจ นะครับ เอ็กซ์ เก้าพัน เจ หรือแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อตอนนี้นะครับ ตัว เอ็กซ์ เก้าพัน เอช ถามว่ายังน่าสนใจไหม ก็ถ้าดูกับในอย่างที่ผมบอกสิ่งที่ต่างออกไปก็คือเรื่องของตัวของชิปที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนคุณสมบัติอื่นนะแทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ผมว่าถ้า รอไม่ไหวนะครับ ก็สอยได้นะครับ แต่ถ้ารอไหวนะครับ ถึงจุดที่ทุกรุ่นมาแล้วจริงๆสำหรับพรีเมียม แนะนำไปที่ เอ็กซ์ เก้าพัน ห้าร้อย เจ หรือ X X ตัวของ เอ็กซ์ เก้าห้า เจ นะครับ เอ็กซ์ เก้าห้า เจ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติที่ เอ่อคล้ายๆกับจะเป็นแบบพี่ๆน้องๆกับตัวของรุ่นที่เป็นพวก OLED เลยนะครับ สิ่งที่น่านั่นจริงๆของเขาคือเรื่องของการ XR Contrast เขาก็อยากไปที่ สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นความสดใสสว่างสวยงามนี่คงจะอือ เออแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็มองคล้าย Master Series ด้วยนะครับก็โอ้โหแล้วก็ตัวเรื่องระบบเสียงมี เอ็กซ์ วาย มี Anti Reflect ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เผื่อทั้งครอบครัวแล้วนะครับ ส่วน ในรุ่นท็อปๆท่านก็เลือกได้ทั้งนั้นแหละครับว่าท่านจะเลือกอะไรนะครับ ก็ผมว่าก็น่าสนใจทั้งนั้นแต่ถ้าเป็นผมนะผมก็ว่าผมน่าจะเล็งตัวของ A เก้าสิบ เจ เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น OLED ที่อยากรู้ว่า ทางโซนี่ใช้เทคโนโลยีอะไรที่จะมาช่วยทำให้ความสว่างของเขาไปได้สดใสไปแข่งกับตัวของ Evo ได้นะครับครับ และนี่ก็คือ Line Up ที วี Sony ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนพี่น้องรักชอบรุ่นไหนก็ลองเม้นๆกันไว้ หรืออยากสอบถามอยากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เม้นๆกันได้นะครับ ส่วนตัวข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมขอย้ำอีกเกิดว่า ฟังแล้วนะครับ ถ้าท่านจะซื้อจะหาเนี่ยก็ลองดูข้อมูลจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะ พูดผิดพูดพลาดหรือว่าจดข้อมูลมาผิดอะไรแบบนี้อาจจะมีบ้างนะครับ เพราะว่าตัวของรายละเอียดเยอะเหลือเกินนะครับ แต่อย่างไรก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิป Line Up ที วี Samsung เป็นคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ